นี่ก็ได้มาแล้วนะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นปลาทรายนะครับ ปลาทรายโดยเหยื่อกุ้งนะครับ
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign
โอเคนะ ครับแต้มที่
if you keep it in mind.
สองนะครับ จัดแต้มเลยครับ
But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you,
นี่ระยะยี่สิบห้า นาที
you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you would notice me.
ได้การ รอเวลานะ ครับรอเวลา
Then our eyes would meet, I would feel my heart beat.
นี่รอเวลา ตอนนี้เวลาก็
When you looked and smiled at me.
สี่โมงเย็นนะครับ อีกหนึ่งนาทีนะครับ รอเหมือน เดิมครับรอเวลา
Back then our love was so strong. We wanted this to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would Not even notice me. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now I don't know you,
ไปเรื่อยๆด้วยกัน
you don't know me
โอเคครับ ตอนนี้ก็
too.
ลองอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ปลากินอยู่ แต่ หลุดไปก่อน เดี๋ยว นี่พี่เขาก็
ผมก็เสียวผมก็เสียวเหมือนกันนะนะ
เออครับ
เออ
ขี้ตังนี่มีพิษใช่ไหมพี่
ครับ แต่ว่า
นี่พี่ใช้เหยื่ออะไรครับ
ผมใส่เยื่อมึกครับ
เหยื่อหมึกนะครับ นี่พี่เขาก็มาตกนะครับ แต่ว่านั่งอยู่ใต้สะพานนะครับ
อ่า
ได้ได้กี่ตัวแล้วครับ
ตัวนั่นนี่นะครับ
อ๋อ เพิ่งจะได้ตัวแรกนะครับ
ครับผม มาเที่ยวเหรอ
ครับ ขอดูตัวปลาหน่อยพี่
เดี๋ยวนะ
นี่คือปลาขี้ตังครับ อันตรายมากนะครับ ถ้าโดนปักมือเข้าไปแล้วก็ได้ร้องนะครับ
เอาโม เห็นไหมเห็นไหม
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเหยื่อข้างบนอีกนะครับ
<laughs>
ถ้าได้เรียกผมด้วยนะพี่ ใช้ครีมจับนะครับ ใช้มือเปล่าไม่ได้อันตรายมาก ต้องฆ่ามันก่อน
บางคนแพ้นะ
ครับ
อืม
เรียบร้อย โอเค
เมื่อวันก่อนนะผมได้ซ่องตัวเกือบสามโล นั่งตกอยู่ตรงเนี้ย
ครับ เขาบอกว่าเขาเคยได้ตัวใหญ่เกือบสามโลนะครับปลาขี้ตังนะครับ แต่วันนี้เพิ่งได้แต้มแรกนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ
จานเล่
ครับ
จะได้บ่ล่ะครับ
ตอนนี้กำลังเกี่ยวเหยื่ออยู่ครับ ตอนนี้ล่องไอ้หนวดปลาหมึก
เนี่ยนี่เบิดโลนึงเลยได้ครับ
เหยื่อเหมือนโลนึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นครับของนี่ ของพวกนี้ต้องใจเย็นๆ ซีเรียส เราตกปลาเพื่อ เพื่อความสุขของเรา อย่าไปซีเรียส relax ครับ relax
บอกว่ามื้อนี้บอกไอ้พี่พี่นานาครับโอเลบอกว่ามื้อนี้ถ้าบ่ได้ปลาเกินสองโลสิบ่เข้าบ้าน
ครับผมถูกต้องครับ
สิไปลาออกจากงานพร้อม
บอบอครับบอลาครับ ผมจะไม่ลาออกจากงานนะครับผมอย่าพูดอย่างนั้น
<laughs> โอ้
อย่าหา อย่าหาทำ
ย
อย่าหาทำ
อ๋อแต่ว่าบ่ได้สองโลบ่เข้าบ้าน
ไม่ได้ถึงสองโลไม่เข้าบ้านครับ
<laughs>
พี่ไปรับน้องตอน
หืม
กี่โมงแล้วบ่ายโมงใช่ไหม
ใช่
เราออกจากบ้านในตีหนึ่งกันออกไปกินข้าวนะแต่ว่า
ดูบรรยากาศนะครับ
ตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นป่านนี้ไม่เข้าบ้านนี้
รอบๆก็ มีแบบ คนมาเที่ยวนะครับ
ให้มันรู้ไปสิลูกพี่ ผมใส่เยอะขนาดนี้ให้มันรู้ไปสิ
อยู่ อยู่ตามฝั่งท่าเรือนะครับฝั่งฝั่งท่าเรือไอ้ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับที่ปลายนิ้วนะจะมีพี่ๆน้องๆนะครับ
ครับ
มาพาลูกพาหลานนะครับมาเที่ยว อันนี้เป็น
ทำไมอ่ะ
เป็นเรือล่วงนะครับเรือล่วงพะงัน
ทำไม
นะครับอันนี้นะครับเป็นเรือล่วงพะงันนะครับ
แม่ไปนั้นแหละ
เป็นเหมือนจุดออกกำลังกายครับทีนึง
เชื่อมันแรงเนี่ยนะ มัน หัวโลกด่าแม่มันนี่อะไรนะเดี๋ยว มีคน
บรรยากาศแบบ เย็นๆนะครับสบายๆนะครับ
ไล่สดเบอร์นี่ เดี๋ยวนึกว่าไล่สด สวยจังเลย
ใหญ่เลยนะเกินนะแต่ว่า
เอาละครับเอาละครับจานเล่เอาละครับ
ถ่ายวิดีโอให้ผมหน่อยเอ๊ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ่ายวิดีโอให้ผมหน่อย
มาแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่วิดีโอใหม่ เร็วเร็วเร็วเปลี่ยนวิดีโอเปลี่ยนวิดีโอ
ต่อเลยต่อเลย
ผมว่ามันต้องคล่อมสายเบ็ด อาจารย์ผมหมุนซ้ายเร็วๆ
ไปยังน้องไปจะได้ใส่ใส่ขอบ่
โอ้โหครับไม่ได้ใส่หรอกครับปลาหน่อยครับ
บ่
ผมหมุนซ้ายไม่เป็นด้วย
<laughs>
แหมม
โอ้ยไปยังโอ้ปากงัวปากงัวปากงัว
ไปไป ปลาวัว
โอ้
เอ๊ะ
กินได้บ่นี่
สร้าง สร้างไหนะให้
เดี๋ยว
กินได้ครับแต่ต้องลอกหนังก่อนอันนี้
เพื่อนเต็มไปหมดเลย จานจานมึงเปลี่ยนเปลี่ยนวิดีโอเลย
เอาขึ้นมาขึ้นมาครับลากขึ้นมา
แต่เองก็ตัวไม่เลยดีด้างานไม่ต้องว่างมันมันได้ง่ายได้
มึงเปลี่ยนวิดีโอยัง
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วขึ้นมา ครับ
เองก็โตเลยถึงมันเด้งเองเลยได้ไม่ต้องว่าง
กินช่วงหัวค่ำ เขาเรียกปลาอะไรครับปลางัวใช่ไหมพี่ ปลางัวนะครับ
ไอเอ้ยนั่นจ้ะ
อันนี้เขาเรียกปลาทะเลครับ
ปลาทะเลโอเคครับผม get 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 แต้มที่เท่าไหร่
ครับ ฮะ
แต้มที่สิบ
<laughs>
ครับผมโอเคครับ
อันนี้ตัวประมาณห้าโลครับ
เดี๋ยวดูต่อดูต่อ
เท่าไหร่ก่อนประมาณห้าห้าโล
ห้าโลครับตัวนี้ ไซส์งามๆครับ
ห้าโลโลอีกสัก
ครับอันนี้คือปลาอะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า
กินได้ครับตอน
กินได้ใช่ไหมครับ
แต่ต้องลอกหนังก่อน
โอเคครับ โอเคครับ
จะกิน
นี่นาๆนะครับโดนปลาแล้วครับโดนปลาแล้ว
โอ้ดึงอย่างแรงเลยปลาอะไรวะ
ยังไม่เห็นอุ้ย
อุ้ย นี่เขาเรียกปลาอะไรพี่
ตัวใหญ่เลยครับ
ปลาไหลทะเลโอ้โหปลาไหลทะเลครับ ใช่ไหม
ถอยเลยครับรออะไร <laughs> ถอยเลยครับ
นี่คืออะไรอ่ะปลาไหลทะเลมันกินได้เหรอ
เท่าไหร่ไหม มันพังหมดเลย
พันสายหมดแล้ว ปลาไหล
วันนั้นก็ได้ตัว
เฮ้ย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 จะมาเล่นนะเว้ย
มาวันนี้ไม่ผิดพลาดนะครับ
เฮ้ยหลุดด้วย
มันเกี่ยวหลังมันนี่พี่
แต่ญี่ปุ่นกินนี่
โอ้นี้สุดยอดนะครับ โดนไหลทะเลนะครับ
โอเล่ โอเล่ทำเมนูไหมครับ
ไม่เอาครับทำไม่เป็น
เขาเรียกไอ้อะไรปลาหมาปลาปลาหมาปลา
ปลาอะไรนี่
ปลาไหลทะเลไอ้
ปลาไหลทะเลครับ เราไปดูข้างนู้นต่อครับ น้องบรรยากาศดีไหม ฮะ พาขับรถทั้งวันไปเนี่ย <laughs> กี่โลแล้วครับกี่โลแล้ว
ถ้านับปลาไหลด้วยเมื่อกี้ก็ประมาณปลาไหลตัวนั้นก็ประมาณ
ปลาไหลของเขา
ปลาไหลของเราแต่ว่าเรามาด้วยกันเรามาด้วยกันก็สามโลได้ครับตัวนั้นโอเคครับ
<laughs> โอเคครับ เย็นแล้ว
ถ้าฝนตกเราอีหนังอยู่กลางแจ้ง
คือปิดนิสัยไงมันเอาพอพัดมันรืดใช่จากนั้น เดินแป๊บเดียว ไม่
ลำลำหน่อยๆนะเรือใดมึกได้ฮะ
อืม
เห็นไหมมีมีไฟมีไฟถึงเรือนะ
โอเครถ
เอาไว้รอมึก
ไม่เอาเรื่องแต่มันตั้งไปเลยตรงนี้
สวยครับบรรยากาศช่วงนี้ครับ นี่บรรยากาศช่วงนี้ สวย
เส้นเร็วความสบายนี่ทำให้เราอ่อนแอ ดูกิน
นี่ทีมตกปลาของเรานะครับ ก็รอปลาอยู่ นะครับ
ใช่ไหม
เชื่อไหมว่า
ตี
มีลานให้เด็กๆมาวิ่งเล่นด้วยนะครับ
อ่า
หัวเราเล่นว่ะ
พี่ๆนานาก็ยังไม่กลับนะ
ไม่ได้เดินเลย
ยังลุยกันต่ออยู่
มีแต่รุ่นปู่เลยนะครับวันนี้
เล่นของเขาเล่นกับพวกมึงนี่
เดิน
ในเบ็ดผมก็รอเหมือนกันนะครับตอนนี้
พอเราเดินสักนิด
พี่ๆนานาก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เขาเดินตลอด
ไปซื้อญี่ปุ่นปลาไหลคุโบะของญี่ปุ่น
ตอนนี้ก็
โอเล่
ประมาณ หกสิบแปดจุดสองหกนะครับ ก็เป็นเวลาที่อากาศเย็นๆนะครับคนกำลังเริ่มมาเยอะที่ท่าเรือนะครับ มาตกปลาเยอะมากนะครับอันนี้พี่พันธ์สวัสดีครับพี่พันธ์
สวัสดีครับ
ที่พาผมเอาโทรศัพท์ไปทิ้งน้ำนะครับวันนั้นราคาหมื่นกว่าบาทนะครับคนนี้ผมอยากจะเอาลงทะเลมากเลย ได้กี่ตัวแล้วพี่
บ้าเพิ่งมานี่
เพิ่งมา
แล้ว
สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านหน่อยพี่
เอากุ้งมาปล่อย
สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านให้ผมหน่อย
ไหน เอฟ ซี ไม่ไม่เห็น
เอาไม่ใช่อันนี้
เอฟ ซียกมือหน่อย
อันนี้ผมยังไม่ได้ไลฟ์สดไง ผมเก็บ สวัสดีผมบอกให้สวัสดี
ไม่เอากูไม่ไหวกล้อง
แต่เอามาม้วนอีกจากม้วนมันก็น้องมันเป็นจังได
นี่ก็ พี่เขาเอามาให้นะครับเป็นปลานกนางแอ่น ตกทำเหยื่อ แล้วก็อันนี้ ปลาทงนะครับอันนี้ปลาทงผมตกได้เองนะครับ ตกได้เอง พี่ไปยังวะ
แห้งเหมือนเดี๋ยวแนวพันธุ์
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมอง
สุดยอดวันนี้
จะมอง
ตอนนี้ก็ระหว่างที่เรารอปลากินเบ็ดอยู่นะครับ
ทำอย่างนี
ผม้ก็มาเจอกับนักดนตรีเขาก็มาตกปลาเหมือนกันแต่ว่าชิวๆนะครับ
ดี แต่รักต้องจำให้เธอมีเขา
ซึ่ง ตกปลาด้วยกันครับวันนี้ พี่ก็มาจากขอนแก่นเหมือนกันนะครับ
คนนั้นทั้งคน
โย่
ที่อดทน รัก นั้นมากมา
สุดยอดครับ
ย สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักเธอ
นี่คือ
ฉันเจ็บ เจ็บมานานอยู่ใน
ได้ฟิลนะครับ การรอปลานะครับนี่ก็เบ็ดของเรา
หัวใจ ฉัน เธอจะเป็น ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา
รู้สึกว่ากล้องผมโดนน้ำแน่เลย
เพราะฉันทำใจไม่ได้
โอเค
ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องกา
ฉันเพียงต้องการให้เธอ
รให้เธอ
ระหว่างรอปลากินเบ็ด
อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ
โคตรฟินเลยครับ
อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป
ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอเฮ้ ลีดครับลีด
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
โอเคครับสวัสดีช่องโอเล่พี่โอเล่สายฮาครับก็
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอายอายลูกสาวลูกลูกสาวกำลังจะเข้าห้องอัด
มี ครบครบทุกอย่างนะครับ
เดี๋ยวกลัวลูกสาวไม่ไม่ได้เข้า
ครบทุกอย่างวันนี้ ทั้งเพลงทั้งปลาแล้วก็ทั้งความสุขนะครับ คนหมุนปลาก็หมุนไปเรื่อยครับ fishing ก็ fish ไปเรื่อยแต่ว่าเราเพลง นะครับ พี่ดีดเพลงนั้นได้ไหมเอ่อ ของซีรีฟู
อืมจำไม่ได้ ถ้าร้องถ้าถ้าถ้าร้องได้เรียนได้อยู่
แล้วก็เพลงของไอ้นั่นได้ไหมของ
บ่
Paradox Sexy อันนั้น
จำไม่ได้ได้ว่าเพลงพวกนี้มันต้องเปลือกนะ
จำไม่ได้เนาะ โอเคเดี๋ยว ครับตอนนี้ผมก็ น่าจะได้เวลาแล้วนะครับ เพราะว่ามืดมากแล้ว แต่ว่าปลาที่เราได้วันนี้ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าถือว่าก็ได้นะครับ ประมาณสัก สามสี่ตัวแหละแต่ว่ามาเอาความสุขแล้วก็ความมันนะครับ เป็นตามสโลแกนนะครับ พี่โอเล่สายฮาสายลุยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ